ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เอ่อเข้าไปที่พักก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินอะไรเนาะเดี๋ยวเราเอา กระเป๋าไปฝากก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง แล้วนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า ต้องมาเดินซอยนี้ น่าจะถูกนะแล้วก็เข้าไปด้านในสุด <laughs> ดูเงียบจังเลย น่าจะเข้าได้เลยนะเพราะว่าคนน่าจะไม่เยอะ อ๋อ มีซอย ฟิโน อืม ไหนไม่ใช่ น่าจะเป็นสุดซอย อุ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมซอยแบบว่า วันนี้เรามาพักที่ชื่อที่พักว่าสีสรรอัมพวานะครับ มันเป็นหลังๆไงเราก็เลยแบบว่าเออมาพักที่นี่ดีกว่า เผื่อว่า มันจะชิล นี่ไง สีสัน สีสรรอัมพวาตรงไป นี่ อ๋อ ยังมีแบบตักบาตรมีอะไรมีอาหารเช้าบ้านพักเป็นหลัง เราต้อง เราต้องเดินเข้าไปใช่ไหม ใช่แหละ อ๋อ ไหนอะ เพราะมันเป็นแบบ อุ้ยเหมือนเราหลุดมาอยู่ในป่า หลุดมาอยู่ในแบบมุม มุมป่ามุม มุมดอยมุมเขา อ๋อเอ๊ะ เอ๊ะเราต้องไปคุยกับ เราต้องไปติดต่อด้านหน้าแน่เลยนี่ไง เดินเข้าไป ที่พักของเราในวันนี้นะครับ อุ้ย มีปะตีนปะ ไหนอะ โอ้โหนี่ไง วิ บรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน โอ้โห ดิน อุ้ยมันปลาลอยปลาตีนเหรอ ไปติดต่อที่พักก่อน ทำไมไม่มีใคร เราต้องไปติดต่อก็น่าจะตรงนั้นแหละ เขาน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่า เขาไม่อยู่เดี๋ยวค่อยแบบ บ่ายสองบ่าย
ถึงเวลา
สองค่อยมา เดี๋ยวเดินออกไปโอ้โหได้ feel แบบธรรมชาติได้ feel แบบว่า อยู่บ้านสวน นี่ เดินออกไปตลาดเหมือนเดิมเอากระเป๋ามาฝากก่อน แล้วก็ไปเดินต่อ ไปหาอะไร
คนเดินออกมาแต่เช้าเยอะมาก
อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกที่พักหนึ่งนี่ไง
ออกมาจากตรงนี้
มันทะลุไปนู้นไปไหนไม่รู้
ไปถนน
ตอนนี้ก็ บ่ายสองแล้วถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอินเข้าที่พักไปนอนพักผ่อนก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แดดร้อน ก็พอเราเช็คอินเสร็จปุ๊บ ไปสองสักบ่ายสาม อ๋อได้ครับ ไปเรียบร้อยฮะ
ยุงเต็มเลย
อืม
มันยี่สิบตัว
นี่ อู้หู อ่านี่เลยนะครับห้องพักวันแปดร้อย แปดร้อยกว่าบาท
ยุงเยอะมากทำอะไรดีอ่ะ
นี่นะครับก็คือเป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะก็คือ นี่เลยห้องของเราในวันนี้ เราต้องแบบ
สองตัวเลย
อ๋อเราต้องเปิดอ๋อเขาเปิดไว้ให้แล้ว นี่เป็นห้องแอร์ห้องประมาณแปดร้อย ก็จะอยู่ไม่ได้ไกลมากนะครับก็คือเดินออกไปแบบด้านนอกได้เนี่ย ที่พักเป็นประมาณนี้ ไปดูอันนี้เป็น แล้วก็อันนี้ห้องน้ำ ประมาณนี้แหละ ไป ทุกคนตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีโอ้ โห จากกลางวันน่ะ ที่แรกตอนกลางวันน่ะน้ำลงไปลึกมากลงไปแบบแทบแทบจะข้างล่างเลยคือตอนนี้ดู น้ำโอ้ยเขายังไปดูดูเรือกันเอ้ยเขายังไปแบบ นั่งเรือชมวัดชมอ๋อไปชมหิ่งห้อย ไปชมหิ่งห้อยไม่เป็นไรเนาะเราไม่ต้องลง <laughs> เราไม่ต้องชม นี่เราดูไฟเอานี่
เนี่ยมันจะเข้าสู่ข้างบนตรงนี้ตรงนี้
โอ้คือมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยอ๋อนี่ไงมันมีรอยอยู่อุ้ยน้ำสูงมาก โอ้โห ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปตลาดนะครับไปหาซื้อของกิน
รองเท้าหายไปหรือเปล่า
เออโอ้โหเดี๋ยวต้องเอารองเท้าขึ้นมาไว้ข้างบนนะเนี่ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบจมน้ำไปดูดิโหสูงมาก ไม่ใช่ว่ากลับมาคือน้ำท่วมตรงนี้แล้วนะ <laughs> เออ
เดินไม่ได้
แปลกๆตอนนี้มาถึงที่พักแล้วคือน้ำจากที่แบบเมื่อเช้าอ่ะลงไปลึกมาก
ข้างบนเลย
คือตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงนี้แล้ว ถึงที่ถึงสูงมากเลย นี่แล้วก็ก็จะมากินอันนี้ต่อ ประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าฝนตกเราไปไหนไม่ได้แล้ว
สองทุ่มหกนาที
อ่ะ ประมาณ โอ้ทุกคน ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง น้ำ น้ำขึ้นมาถึงนี้แล้วอะดูดิ โอ้น้ำขึ้นสูงมาก เราต้องเอารองเท้าไปเก็บแล้ว มาให้ดูด้านนี้ อันนี้คือบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าแล้วก็กินข้าวที่นี่แหละ ดูเนี่ยน้ำ เงียบละสองทุ่มครึ่งชิงเงียบละไม่มีแล้วเพราะว่าวันนี้ฝนตก เดี๋ยวเข้าห้องพักผ่อนละ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ตื่นไปทำบุญตักบาตรอะไรเนาะ เพราะว่า มัน ไม่รู้ยังไง เพราะที่นี่เขาไม่ได้ตักนะมันต้องไปตักที่ตลาดก็คือต้องเดินออกไปตรงนี้ตื่นประมาณแบบสัก ตี ห้า เขาตักบาตรหกโมงครึ่ง เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ไปเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีวันถัดไปนะครับเออไม่ใช่วันถัดมานะฮะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศตอนเก้าโมงครึ่งนะครับทุกคนเราก็ ตื่นแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ กรุงเทพมหานครนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่พักนะครับก็ มารับประทานอาหารเช้ากันนะครับนี่เมื่อคืนเนี่ยที่เรายืนโอ้โหดู คือตอนเช้าอ่ะตอนกลางวันน้ำมันจะลงไปถึงนู้นเมื่อคืนคือมันขึ้นมาถึงนี้เลย นี่เมื่อคืนน้ำมันขึ้นมาตรงนี้แล้วตรงปูนที่เรายืนเนี่ย คิดดู ลึกมาก น้ำสูงมาก ทางนู้นเป็นทางนู้นเป็นแบบ ป่า มะพร้าวนะครับมะพร้าวที่นี่เยอะเดี๋ยวเราไปเดินเดี๋ยวเราก็จะไปพาไปเดินนู่นเดินออกไปข้างนอกตรงนี้ เดินออกไปแล้วก็ไปตลาดไปเดินเล่นตลาดอีกนิดหน่อยแล้วก็นั่งรถกลับนะครับไป เลยข้าวเช้าของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางออกไป จากที่พักนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแบบเดินเล่นๆดูตลาดอัมพวาไปหาซื้อของฝากอะไรเล็กน้อยของฝากก็คือฝากตัวเองไม่ได้ฝากคนอื่น <laughs> แล้วก็ เดินทางกลับ ก็คือเดี๋ยวต้องไปเดินออกไปด้านหน้าเพื่อที่จะเอ่อ นั่งรถ นั่งรถ ของ ของคุณลุง จากอัมพวาไปแม่กลอง นี่ บ้านสวนบ้านสวน บรรยากาศดีเนาะ อยู่ริมน้ำด้วยแล้วก็ แบบว่าเป็นบ้านสวนปลูกถ้าถ้าเขาปลูกผลไม้นี่น่าจะดีนะเนี่ย
ไม่ปลูกแล้วอย่างนี้
แต่มันจะมันจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่า
ดิน
น้ำท่วม น้ำมันท่วม
มันก็เป็นดินโคลน